ก็ดีใจค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ก็คุยกันหลังบ้านมายาวนานพอสมควรค่ะ วันนี้ก็สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างก็ ดีใจค่ะภูมิใจด้วย
อ่า กว่าจะตัดสินใจรับนานมาบอกว่าพี่ทรายบอกว่ารอมา3 ปี
ไม่หรอกคือจริงๆอ่ะมันเหมือนมันติดเรื่องทางเทคนิคอยู่มากกว่าแต่ว่า ก็คุยกันตลอดได้ center หน่อยใช่ไหมค่ะ ก็คุยกันตลอดเพียงแต่ว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เพิ่งจะมา กลางปีที่แล้วที่มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
วันนี้เอาแต่อันนี้
เอาอันไหนคะ
กลิ่นโดนใจไหมคะคุณแม่
กลิ่นโดนใจไหมลองหรือยังคะเมื่อกี้ได้มีโอกาสนะใช่ชอบสีไหนคะ
ลองแล้วเมื่อกี้หอม ชมพู
อ๋อเป็นคนหวานๆเนาะ
เออ
อะไรนะคะ
หอมมากแม่
หอมค่ะขอบคุณค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีก็คือว่า เหมือนก็ใช้มาเยอะอะไรเงี้ยไอ้แบบที่แบบว่ามันเหมือนแบบ ฉุนๆเดินผ่านแล้วหันควับอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันเลยจุดแล้วผ่านจุดนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยชอบอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยมันเบาๆละมุนละมุนเหมือนเป็นแบบเหมือนมันเป็นกลิ่นเราอะแต่ว่ามันดีกว่า
จริงๆแต่ละกลิ่น
ก็จะมีจากก็จะมี3กลิ่นอย่างสีชมพูเนี่ยก็คือตั้งชื่อว่า God's Favorite นะ ก็คือกลิ่นลูกรักพระเจ้าเลยก็คือแบบเฮ้ยหอมอะไรขนาดนั้นเหมือนเกิดมาแล้วแบบ หอมแบบนี้เลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลิ่นแบบสะอาดสะอาดมีโน้ตเป็น floral แล้วก็ powdery ติดแป้งๆนิดนึง วันเกิดใครคะ Happy birthday ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีLucky Clover นะคะก็จะเป็นตัวขวดสีเขียวอันนี้ก็แต่ว่าไม่เขียวนะไม่เป็นน้ำผักไม่ได้เป็นผักชีไม่เป็นใบไม้อะไรขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวกับนั้น
แต่ว่ามันก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าสดชื่นเหมือนแบบ feel แบบอาบน้ำมาใหม่ๆแล้วก็ไม่หญิงไม่ชายใช้ได้หมด กลางๆอะไรเงี้ยจริงๆชมว่า มันก็ยูนิเซ็กซ์เกือบจะหมดนะเพราะขนาดไอ้ขวดสีชมพูเนี่ยชมว่ามันหวานๆหญิงๆแต่ก็กลายเป็นว่า เอ้ยก็ ชอบกันหลายคน ชอบทุกเพศอะไรเงี้ยค่ะก็ อันนั้นไอตัวกลิ่น Lucky Clover ก็ฉีดไปแล้วมันจะปลายมันจะมีความแบบเย็นๆค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือ Wonder Wall Wonder Wall นี่ก็คือขวดฝาสีแดงนะคะขวดฝาสีแดง
ทำไมต้องเอาหลอดขวดน้ำมาใส่เลย
ทำไมต้องเอาหรอ
ค่ะWonder Wall ก็จะ มีความแบบเปรี้ยวๆแต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะมันก็จะตัดหวานโน้ตเขาก็จะเป็น top note เขาก็จะเป็น citrus เป็นส้มอะไรเงี้ยแล้วก็จะเหมือนแบบมีกลิ่นคาราเมลคาราเมลอะไรเงี้ยมาตัดอะไรเงี้ยก็ได้ทุกเพศเหมือนกัน ค่ะ
อย่างน้องแอบิเกล ใช้ได้ไหม
เอาจริงๆก็ ถามว่าใช้ได้ไหมด้วยวัยก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องใช้แต่ว่าสิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือว่า ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอะตอนนี้ด้วยความที่เราแบบเป็นแม่ก็พอคลอดลูกให้นมอะไรเงี้ยก็คือมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเด็กเขาแบบว่าบอบบางอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าพอตอนนี้เขาเริ่มโตในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะกลับมาใช้พวก product ที่มันมีน้ำหอมมีกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็ควรจะเป็นกลิ่นอ่อนๆเพราะว่าเหมือนเยื่อจมูกอะไรเขามัน บอบบางอะบางทีเวลาเราฉีดน้ำหอมเยอะๆฉีดฉุนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะบ่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทั้ง3กลิ่นนี้ก็คือใช้ได้ลูกไม่ด่า
อย่างเรามีวิธีการฉีดยังไงแบบให้มันติดทนนานไหมอ่ะ
ฉีดยังไงให้ติดทนนานเหรอคะก็ ฉีดไปเลย
ฉีดแบบจัดเต็มเหรอคะ
ฉีดไปเลยเยอะๆเพราะว่าราคาน้ำหอมมาดามฟินนี่จับต้องได้
เออ
นะคะฉีดแบบใช้อาทิตย์ละขวดเราก็ไม่เสียดาย
เอออันนี้ก็ฉีดเหมือนกันนะครับผู้ชมกำลังฉีดอยู่
ใช่ไหมคะ ฉีดแบบสาดๆไปแต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆก็คือชมว่าก็อาบน้ำเสร็จใหม่ๆทาครีมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดตามจุดชีพจรจริงๆทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
เรื่องแรก
ให้คนไหน
ฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ชม
อ้าวทำไม
ค่ะก็อยากให้
แล้วทำไมถึงไม่ให้อ่ะ
สำหรับ คนที่เป็นลูกค้ามาดามฟินอยู่แล้วนะคะก็สมมติบอกว่าอันนี้เป็น collaboration ที่ชมทำกับทางมาดามฟินแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็ด้วยกลิ่นด้วยแพ็กเกจด้วยคอนเซ็ปต์อะไรเงี้ยทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เหมือนมาดามฟินไม่เคยทำมาก่อน
ยังไม่ได้เลย พี่พอพี่พอ
ส่วนคนที่ไม่เคยอุดหนุนมาดามฟินไม่เคยเป็นลูกค้ามาดามฟินมาก่อนเลยก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะก็
พี่ พี่ลุงตีพี่ตี พี่หมายถึงว่า
คิดว่ายังไงใน3กลิ่นก็ต้องมีถูกใจแน่นอน
ปารีสค่ะ
ค่ะ ก็โอเคค่ะ
ชุดรอบนี้จัดเต็มเหมือนกัน
ก็ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
มีแบบสุดบ้างไหมแม่แบบเฮ้ยไม่ออกละเพราะเราไปแต่ละปีเราจัดมาชุดอะไร
ๆมี
อ๋อ
อย่างเงี้ย
คือบางทีมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะเพราะว่า ด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นคานหรือ fashion week หรือว่างานอะไรใดๆก็ตามหรือบางทีอย่างเงี้ยแต่งหน้าทำผมทรงผมอะไรเงี้ยมันทำมาหมดแล้วอะ
อืม
ค่ะมันก็คงถ้าจะให้แปลกใหม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปได้ยากอะนอกจากโกนหัวเนี่ยแปลกใหม่ อะไรเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็บางทีชมว่าก็เอาให้มันสวยนะเวลานั้นดีกว่าเราไม่ได้คิดโจทย์ว่าเอ้ยมันต้องแปลกต้องแหวกหรือว่าต้องเป็นอะไรเงี้ยตลอดเวลาเอาเป็นว่าให้มันสวยในบริบทนี้ ในโจทย์นี้อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีแบบด้วย DNA ของแบรนด์ที่เราไปดูอะไรเงี้ยถ้าเขาเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วแกจะให้แบบฉีกยังไงก็คือมันมาแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ชมว่า ว่ากันเป็นโชว์ไป
ความท้าทายในปีนี้เหรอคะแม่คืออะไร พี่ชมพี่ชมตรงกลาง
ความ อ๋อโอเคความท้าทายในปีนี้เหรอคะก็
อืม
อาจจะมีเรื่องของอากาศอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ชินแล้วอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามันหนาว
อืม
แล้วบางทีก็ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งอะไรเงี้ยในวันเดียวกันอะไรเงี้ยก็ด้วยเสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรคลุมมันก็เสียลุคอะไรเงี้ยนะคะลุคก็ลุคสวยๆเขาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าไม่เห็นเลย ก็ทนหนาวกันไปก็สะท้านกันไป
ตัวลงมานี่ก็คือต้องใช้ความอดทนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆก็มันก็คือกระโดดลงจากรถอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าโชว์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นานมาก
อย่างลุคที่ถักเปียหลายๆคนก็แซวว่าเป็นลุคที่แบบ
เรียนสองข้าง
เปียสองข้าง
อืม
อ๋อ
อะไรคนบอกว่าเป็นลุคที่แบบเออดูแบบเรียบง่ายแต่ดูน่ารักดี
ค่ะ ก็
ชอบไหม
ตามนั้นเลยก็ชอบค่ะชอบ ก็ คือบางโชว์มันก็จะเป็นอะไรที่เราอ่ะเหมือนได้ เลือกเอง 100% อะไรเงี้ยมันแล้วแต่เพราะว่าคือถ้าจะให้อธิบายก็คือว่าเหมือนบางทีก็
อืม
เป็น PR แบรนด์จัดให้เราแต่ว่าบางแบรนด์ที่เหมือนลักษณะว่าเราไปเป็นลูกค้า ก็ PR เขาก็จะไม่มาบังคับเราใช่ไหมคะ
อ่
ค่ะ
เพ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าเราก็แต่งตามใจฉันอะไรเงี้ยทำ styling ตามใจเราเพียงแต่ว่าก็ดูบริบทว่าให้มันยังเป็น DNA ของแบรนด์อยู่ให้เกียรติแบรนด์ให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยกันไป
ในการที่ไปครั้งค่ะ
ค่ะก็ถ้าอะไรที่มันเป็นเรา มันก็จะดูเป็นเราเป็นเราอ่ะก็จะดูออกอ่ะว่าเอ้ยอันเนี้ยเราแบบ styling เอง
ในการที่ไปครั้งนี้ได้มีโอกาสเช็ค feedback ไหมคะ จากแฟนๆจาก ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆก็ชมว่าทีมงานอะเช็ค
อืม
ส่วนชมก็เช็คบ้างไม่เช็คบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยส่วนมากก็ดูแค่ในแพลตฟอร์มของตัวเอง
อืม อืม
ค่ะไม่ได้ ออกไปไล่ดูตามเพจอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีเวลา
อืมกระแสที่ว่าถ้าไม่ใช่แม่ชมก็ คิดไม่ออกแล้วว่าใครจะแต่งขึ้น
จะเป็นใครแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยินแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆชมก็ไม่ได้รอดทุกอย่างนะ ก็ไม่ได้ก็รู้ตัวว่า บางที มันก็มีบางอย่างที่ เราเอาไม่อยู่หรือว่าบางทีมันก็มีบริบทบางอย่างอะไรที่ อันเนี้ยมันไอ้ตรงนี้มันอีกนิดนึงว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าเราแบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำทุกวันอะมันไม่มีทางที่จะแบบ
ไป
ใช่มันต้องมีวันที่ดีแล้วก็วันในแต่ ถูกไหมเราบางวันเราตื่นมาหัวฟูบางวันตื่นมาหัวอะไรอย่างเงี้ยมันชมว่ามันเป็น เรื่องปกติ
อืม
แล้วอย่างน้องเองเริ่มจะชอบการแต่งตัวเหมือนคุณแม่ไหมคะแบบวันนี้มาม่านี้อยากจะใส่แบบนี้บ้าง
ก็มีนิดนึงอย่างวันเนี้ยเขาก็แบบเมื่อวานไป fitting ที่บ้านใช่ไหมคะเขาเห็นชุดเขาก็จะแบบ
อืม
เขาก็เดินตรงๆไม่ได้เขาต้องหมุนตลอดเวลา
อ่าสะบัดสะบัด
ก็ต้องเดินหมุนตลอดเขาก็จะรู้แหละว่าเวลาเขาแบบแต่งตัวสวย
อืม
เขาก็จะรู้ว่า อันนี้คือเป็นชุดกระโปรงชุดหวานๆนะเขาก็จะ เหมือนจริตเขาก็จะมาอีกอย่างอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันไหนที่เขาแบบแต่งเป็น street เป็นเท่ๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขา inner เขาก็จะเป็นอีกอย่างมาเหมือนกันมาด้วยความที่เห็นแม่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไหมคะไปกับแม่บ่อยแม่แต่งตัวด้วย
หรือว่าเขารู้แล้วว่า
ชมว่าเขาก็รู้แหละแบบแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้อะ
มี request ไหมคะแบบ ยังไง แต่ละวัน
ไม่ได้ถึงกับ request นะคะตอนนี้ยังถือว่าให้ใส่อะไรก็ยังใส่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า คิดว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอะสัก6-7 ขวบอาจจะเริ่มมีว่าชอบแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างพี่ๆเขาก็เนี่ยพอสักวัยประมาณเนี้ยก็จะเริ่มมีความชอบแล้วก็เริ่มมีอะไรที่แบบ เป็นของตัวเอง
หรือว่าจะรู้ไหมคะว่าแบบสมมติวันนี้จะต้องมาทำงานแล้วต้องแต่งตัวสวยๆต้องออกมาทำงานกับคุณแม่แน่เลย
อันเนี้ยเขาก็รู้เขาก็จะรู้แหละว่าเราเขาแต่งว่าถ้าเขามาทำงาน
เออ
โอเค
มาแล้วพี่หอมมาก
เขาก็จะรู้ว่า เนี่ยมาทำงานนะต้องให้ป้าเอกทำผม
อ่า
ต้องให้ป้าเอกเกาผมให้ต้องให้ลุงป้อมอ่ะปัดแก้มให้
อ่า
ใส่ชุดสวยๆอะไรเงี้ยใส่รองเท้าบัลเล่อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้
เริ่มกังวลไหมคะว่าตอนนี้ก็คือขายเก่งกว่าคุณแม่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเต็มที่เลยค่ะ
พี่สายต้องได้ยินมาดามฟินหอมมาก พี่สายต้องตบรางวัลแล้วล่ะ
เออรออีกรอบนี้
อีกทีนึงสิ พี่น้ำนะ
พี่สายได้ยินไหมคะ อ่างเปาต้องมาแล้วค่ะ
ไหมคะแม่
ตอนนี้ต้องบีบมาไหมคะ บีบ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่า จริงๆพยายามไม่อะไรมากเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเด็กมันเยอะก็คือแค่ว่าให้รู้ว่าวันนี้มางานอะไรไม่พูดผิด product อะไรเงี้ย แค่นั้น
มีเสี่ยวไหม
ใช่
มีเสี่ยว
อย่าคิดว่าเขารู้แหละเพราะว่าเขาเห็น product เห็นขวดน้ำหอมเห็นอะไรเงี้ยเขาก็รู้
พี่ชมขอถามเรื่องแอป ที่ไปออกรายการ
แม่แอปเหรอ
วันนั้นเป็นไงมวลตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อุ้ยลืมแล้วนะเนี่ยมันสต็อกแบบสักพักหนึ่งละ
ใช่แต่ว่าออกมาแล้ว feedback ดีมากคือแบบว่า
หวานไปหมด
หวานไปหมดทั้งรายการ
on air แล้วใช่ไหม
ใช่เอาเมื่อวันอาทิตย์
ค่ะ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงตอนถ่ายทำ
ปกติ ก็ปกติตามภาษาคนเป็นแฟนกันนะก็อย่างนั้นนะ
เขาหวานกว่าตอนที่แบบออกรายการ
ไม่หรอกเราว่าเขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นธรรมชาติของเขาอุ้ยฉันพูดได้ไหมว่าเขาเป็นแฟนกัน
พูดไปแล้วค่ะแม่
แม่พูดไปแล้ว
จริงๆแม่แอฟเขามีเก่งๆมาจากพิธีกรต้องไปเป็นแขกรับเชิญร่วม
เราว่าเขาสบายใจนะ สบายใจปะวะ ก็สบายใจก็อย่างน้อยก็ยังเป็นแบบมันก็ยังเป็นพวกเราอ่ะ
แต่ละคำถามนี่คือตามสคริปต์หรือว่าคำถามที่เราอยาก เราสงสัยเอง
เอาจริงๆว่าชมมาจำไม่ได้แล้วอะว่าชมถามอะไรแกไปบ้าง
แม่ยกเก้าอี้ออกเลยไงให้เขานั่งด้วยกันอ่ะ
อ๋อแม่ยกเก้าอี้ออกให้เขานั่งด้วยกัน
ใช่
ก็จะนั่งคนละตัวทำไมอะ
แม่ชงเหรอคะ
ไม่ได้ชงแต่แบบตลกป่ะ ตลกป่ะก็แบบ ก็มาสัมภาษณ์คู่กันจะแบบแยกทำไม ไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดอะไรป่ะแบบปกติคนเข้ามาโปรโมทละครเราก็นั่งด้วยกัน
อย่างมุมนี้พี่ชมเคยเห็นพี่แอฟเป็นแบบนี้มาก่อนนะแบบว่าหวานมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆป่ะชมก็ไม่ได้ เห็นช็อตแบบอะไรขนาดนั้นน่ะชมว่ามันปกติมากๆอ่ะ ชมว่าเขาคือชมว่าถ้าเห็นว่ามุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากๆอันเนี้ยชมว่าน่าเป็นห่วงแต่ชมว่าเขาดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเป็นตัวของตัวเองนึกออกมาเวลาบางทีเราเห็นแบบอุ้ยแบบหวานมากๆอะไรเงี้ยเราจะแบบ
สงสัยมีความแบบเอ๊ะ
มันจะแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขาก็ดูเป็นธรรมชาติ
ด้วยความที่เราเหมือนต้องแต่งหน้าพร้อมกันเห็นความสม่ำเสมอของนนกุลยังไงบ้างกับการที่มาทุกครั้ง
เอาจริงๆจะไม่ค่อยได้มานะไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้น
พี่หนุ่มบอกว่าแม่แอปเปลี่ยนไป ต่อปากต่อคำมากขึ้นพูดเร็วขึ้น3 step
อ๋อ ก็ทำงานกับพ่อ
เอาเหรอไม่ใช่เพราะมีแฟนมีนนกุลเหรอทำไมอ่ะ
อ๋อเขาคิดว่าแบบว่า อ๋ออยู่กับเราคนละเกียรติไม่หรอกมั้งชมว่าไม่ใช่อ่ะเพราะว่า ไม่นะไม่
เออ
แต่ชมว่าก็อาจจะด้วยแต่ว่าชมว่าด้วยการที่มาทำสามแซ่บเนี่ยแหละที่แบบว่าเหมือนทำให้แม่ต้องแบบว่า เหมือนแบบต้องเร็วขึ้นต้องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะว่าทั้งเจอพ่อแล้วก็เราด้วยอะไรเงี้ย
พี่หนุ่มก็มองไปไกลแล้วค่ะว่าถ้าพี่แอฟแต่ง ก็จะใส่ซองสัก1 ล้าน
ค่ะ
สู้ไหมคะแม่ชม
digital footprint นะ แม่ digital footprint นะถ้าแม่พูดปุ๊บ
digital footprint ใช่ไหม
เออ
เอาเป็นว่า support ไปแน่ซองอะใส่แน่
อ่า
7 หลักแน่
แต่เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน
เออเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอะซองอะใส่อยู่แล้ว
และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไวรัลที่พี่ยุหรือพี่สายนะจะยกน้องให้เพราะแลกกับ
อ๋อ
พี่สายพี่สาย
โปเกมอนการ์ดหนึ่งห่อ
เออเป็นไงบ้างนะตอนนั้นเราเห็นคลิปเราตกใจไหมแบบ
ไม่ได้ตกใจหรอกเราก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะแต่ว่าพี่สายเขา คือถ้าเทียบกับพี่ยุอะนะเขาจะ
เออ
เรื่องแบบนี้เขาจะช้ากว่า
อ่าอ่า
เขาจะมีความแบบเขาก็จะอยู่ในโลกของเขาอะไรเงี้ยเออเขาก็จะค่อนข้างเขินๆเรื่องแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นคือเขาก็ไม่ได้เข้าใจคำว่าขอจอง ถึงแม่อธิบายแล้ว
อธิบายแล้วแต่ก็แบบจะเข้าใจดีไหมอะไรเงี้ยเออ
อ่ะแม่ขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องพ่อน็อต
ค่ะ
ที่เป็นไวรัลล่าสุดกับชุดนักบอล
อ๋อค่ะ
มันกร้าวใจแค่ไหนแม่
ปกติเห็นตลอด
อันนี้ขิงป่ะคะ
เห็นยังไงแม่อธิบายหน่อยเพราะว่ามัน
เห็นชุดบอลเหรอคะ
อันนี้แม่ขิงปะคะ
สวยขิงไล่
แม่
เอาผู้ชายก็ใส่ชุดบอลอยู่บ้านป่ะ
ขิง
เป็นไงแม่พอน็อตลงทีไรแล้วมันดูหลายคนก็มาวีดมาก้าวใจแล้วเป็นคงเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ก้าวใจสาวน้อยตลอด
ค่ะ
เรามีชมไหม
ชมไหมก็ ไม่จริงๆก็ปกติก็ ชมกันไหมเหรอก็อาจจะมีว่าเออดูแลตัวเองดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เอ ออันนี้ชมใช่ไหมคะ
ชมไม่เพราะว่าก็บ้าตัวเองดูบ้าในการดูแลตัวเองกันทั้งคู่บ้าเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ แบบเออถ้าผอมลงแบบ พุงยุบจ๋าลูกว่าไงคะ ขอโทษค่ะเอากระโปรงแม่ออก
เอานอนแล้ว
คือถ้าแบบว่าถ้าผอมลงหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยก็จะชมกัน อยู่แล้ว
พ่อมีมาเล่าให้ฟังไหมคะว่าแบบว่าในโซเชียลเขาฮือฮากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไม่ทราบอันนี้เราไม่ทราบจริงคือเห็นที่นางลงของตัวเองแค่นั้น
แต่ว่าก็ดีใจนะคะที่มีคนรักคุณสามีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
มีมาตามส่อง
ค่ะ รักทั้งครอบครัวนะ
อย่ารักคนเดียวใช่ไหมคะ
อันนี้ประกาศไว้เลย
ให้รักทั้งครอบครัว
เออ
เป็นการเตือน
ปักเตือนครั้งที่หนึ่ง
เป็นการที่หนึ่ง
เม้นได้
รักได้แต่ต้องรักทั้งครอบครัว
แต่อย่าอิน
แม่คะแล้วแบบว่าปกติพ่อดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะแบบคนก็ชมว่าแบบพ่อหล่อขึ้นทุกปีดูดีขึ้น
เม้นได้แต่อย่า inbox
ก็ดูแลตัวเองก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าก็พอกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ ทั้งออกกำลังกายเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยก็ค่อยๆปรับไปจากที่ อย่างคุณน็อตเนี่ยก็จากที่แบบ เหมือนไม่ซีเรียสอะแล้วก็เหมือนเลิกงานกลับจากโรงงานกินอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือว่าเข้มงวดเรื่องอาหารมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยเรื่องอาหารการกินน้ำ น้ำมันที่ใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ มันก็โชว์พอมันผ่านไปหลาย ๆ ปี มันพอคุมอาหารอะไรเงี้ยมันก็ออกมาผิวพรรณ
โอเคค่ะ
ไหนเห็นคนสวยไหนคนสวยร้องเพลงให้ฟังอีกสักรอบได้ไหม
มามามา
คนสวย
โอเคพี่ถามหน่อยเมื่อกี้เลขเมื่อกี้ออกงวดไหน พี่จะได้ซื้อถูก
คนสวยมาร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว
ปี2พศ2600
คนสวยร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว
ที่มาของเลขเหรอ
อะไรนะ
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่
เกลเกลขอเลขหน่อยค่ะ เลขสามตัว
เมื่อกี้น้องร้องเพลงอะไรนะคะ
ไหนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ปูหนีบอะไรเกลเมื่อกี้ปูหนีบอะไร
อ่ะขอเพลงหน่อยค่ะ อ่ะน้องเกลร้องเพลงหน่อยค่ะร้องเพลง
อ่ะพี่
น้องเกลพี่
ได้เลย
รออยู่
ตรงนู้นตรงนู้นหันหน้าไปทางนู้นอ่ะ
สองสาม
ทำท่ายังไงคะ พี่ไอซ์สอนแน่
อันนี้คือพี่ อันนี้ก็ดูมาจากที่เราเต้นหรือว่า
ดูคลิปที่ยุเต้น
อ่า
ดูคลิปที่ยุเต้นอีกที
อ่ะแล้วพี่ชมจะเอาคลิปที่เราเต้นให้เขาดูไหม เราก็มีตำนานอยู่ไง
แม่ก็เต้นเพลงเป๊ะมาก
เออ
แม่เต้น
โอ้ยตายแล้วทานหมดพี่ทาน
ไม่ ไม่ต้องเป็นแบบนี้
เออ
ต้องเป็นฐานที่หมด
อุ้ม insert หน่อยลูกไม่เห็นน้องเลย
อ่ะ insert ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่อุ้มหน่อย
มาเร็วมาเร็ว
มีบางกล้องไม่เห็น
บ๊ายบาย
แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดิวกับไมค์ก่อนดิวกับไมค์ก่อน
มันต้องหนีบเอาเดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบนิ้วแล้วเอา
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะน้องเกลชอบเลขอะไรคะ
ได้แล้วโอเคเรียบร้อย เก่งมากเก่งมาก
โอเค
ตกอ่ะเดี๋ยวตกอ่ะ
แม่อุ้มแล้ว
เสิร์ฟพัดลมแล้วเร็วเสิร์ฟพัดลมแล้ว
ปูนี้ปีปีอีปีอีปี ตาแม่
ตามแม่เหรอ
ตามแม่
เกลมา bye bye พี่เขาก่อนเร็ว
ตามแม่อีกแล้วเหรอ
อ่ะแม่เต้นบ้าง
ตามแม่
เออเออเออ
แม่ต้องร้องเพลง
เอาเอ๊ะ
ตาเกล
ตาเกล
มาให้คุณแม่อุ้มใส่กล้องนี้
มาเร็ว bye bye กล้องก่อนเร็วมา
เต้นใส่กล้องพร้อมกันแม่ลูกอ่ะ
bye bye กล้องก่อนเร็วลูกมา bye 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 กล้อง bye bye กล้อง
bye bye กล้องนี้ก่อน
bye bye กล้องก่อน bye bye
เกลเกลกล้องนี้หน่อยค่ะเกลกล้องนี้หน่อยค่ะอ่ะยิ้มหน่อยมีความสุขจุ๊บจุ๊บหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
มาฝั่งนี้หน่อยลูกฝั่งนี้หน่อยโอ้ฝั่งนี้ได้ไหม
เกลครับก็นี้เลยนะหนึ่งสองสาม
เย้
โอเค เดี๋ยวแม่พาไป
พูดดิบีบี้ไหมลูก
เดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่พาไปอ่ะขอบคุณสวัสดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บกันแล้ว ส่งจุ๊บกันแล้ว ส่งจุ๊บ โอ้
เก่งมากลูกไม่ดี
ป้าออกฝั่งนู้นดีกว่าไหม
ไม่ต้องออกฝั่งนี้แล้วแหละเพราะไม่งั้นเดี๋ยว
เอาฝั่งนี้ดีกว่าแม่จะได้ไม่ยกขา
อันนี้ของใครไม่รู้อะลูก
ขอบคุณนะคะ
ป้าไปแล้ว